กำเนิดเอสโคล่าเมื่อเสริมสุขทะเลาะกับเป๊ปซี่สวัสดีครับผมวินหวังนะครับและนี่ก็คือ Podcast มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับใน Podcast ตอนนี้นะครับมันเป็นตอน spin-off มาจากตอนสงครามน้ำดำนะครับในตอนนั้นเนี่ยผมพูดถึงเรื่องโค้กกับเป๊ปซี่ในระดับโลกมาแล้วนะครับแล้วก็ขมวดจบตรงเกี่ยวกับตลาดในประเทศไทยนิดหน่อยแต่ว่าทีนี้เนี่ยตลาดในประเทศไทยมันค่อนข้างจะมีประเด็นนะครับเพราะว่านอกจากเป๊ปซี่โค้กแล้วเนี่ยมันก็มีแบรนด์ S นะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานมานี้นะครับก็เลยอยากจะมาขยายรายละเอียดครับก็เลยเป็นตอนนี้ตอนพิเศษขึ้นมานะครับผม เอาละครับคุณรู้หรือไม่ครับว่าแบรนด์เป๊ปซี่เนี่ยนะฮะเริ่มเข้ามาในไทยตั้งแต่ปีพศสองสี่เก้าหกเลยนะครับโดยมีบริษัทในไทยนะครับที่ชื่อว่าเสริมสุขนะครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรจุขวดแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับแต่ว่าห้าสิบเก้าปีถัดจากนั้นครับเสริมสุขกับเป๊ปซี่กลับแยกทางกันนะครับ เป๊ปซี่เนี่ยก็เลยเข้ามาตั้งโรงงานผลิตในไทยเองส่วนทางเสริมสุขก็ปั้นน้ำดำแบรนด์ใหม่ขึ้นมาแล้วมันก็ชื่อว่าเอสโคล่านั่นแหละฮะเราอยากจะลองมาฟังรายละเอียดกันเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ครับอัลกอริทึมได้แต่คลิปดีๆแบบนี้ให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับนักทำ Podcast ตัวน้อยๆด้วยนะครับหากใครและใครใช้ซับนะครับขอให้ทำมาหากินแล้วก็เฮงๆไม่มีศัตรูขัดแข้งขัดขาเลยนะครับสาธุ ย้อนกลับไปในปีสองสี่เก้าหกนะครับเป๊ปซี่เข้ามาในไทยอย่างเป็นทางการครับด้วยความที่เป็นตลาดใหม่สำหรับเป๊ปซี่นะครับแล้วก็กลุ่มเป๊ปซี่โคผู้บริหารเนี่ยที่เป็นเจ้าของแบรนด์จึงมาจับมือกับพันธมิตรที่มีความคุ้นชินกับตลาดในไทยครับซึ่งมันก็คือบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนนั่นเองโดยทางกลุ่มเป๊ปซี่โคนะครับจะขายหัวเชื้อเป๊ปซี่ให้ให้ส่วนบริษัทเสริมสุขก็ทำหน้าที่ทำโรงงานบรรจุขวดแล้วก็จัดจำหน่ายในไทยไปนะครับเป๊ปซี่ในไทยนะครับนับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยก็เป็นที่ติดอกติดใจของคนไทยเป็นจำนวนมากนะครับถือว่ามากจนครองส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นตลาดแค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้นครับที่เป๊ปซี่สามารถชนะโค้กคู่แข่งตลอดกาลได้ แต่หลังจากนั้นอย่างที่บอกครับผ่านไปเก้าสิบห้าปีทั้งสองฝ่ายเนี่ยกลับมีประเด็นปัญหาในเรื่องรายละเอียดของสัญญาครับแล้วก็ความต้องการที่กลุ่มเป๊ปซี่โคเนี่ยต้องการจะเข้ามามีบทบาทในไทยด้วยตัวเองมากขึ้นจากนั้นก็เลยมีเหตุการณ์ชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นนะครับระหว่างบริษัทไทยแล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับสงครามนี้นะครับเกิดขึ้นระหว่างบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนแล้วก็บริษัทเป๊ปซี่โคเจ้าของน้ำอัดลมแบรนด์เป๊ปซี่จากสหรัฐอเมริกานะครับที่น่าสนใจก็คือผู้ก่อตั้งอย่างตระกูลบุญสุขนะครับถือหุ้นในบริษัทเสริมสุขเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในขณะที่คู่ขัดแย้งอย่างเป๊ปซี่โคเนี่ยกลับถือหุ้นมากถึง สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามสัญญาเริ่มแรกนะครับ แต่เดิมนั้นนะครับเสริมสุขกับเป๊ปซี่เนี่ยเป็นพันธมิตรกันนะครับซึ่งทางเสริมสุขก็ได้รับสิทธิ์ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเป๊ปซี่ในไทยแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับส่วนที่เสริมสุขต้องจ่ายก็คือค่าหัวเชื้อนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ต้องรับมาจากทางเป๊ปซี่เท่านั้นแต่ทว่าในช่วงที่จับมือกันที่ผ่านมาโดยตลอดนะครับราคาค่าหัวเชื้อที่เสริมสุขต้องจ่ายให้เป๊ปซี่เนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นทุกปีครับแต่ว่าทางเป๊ปซี่โคเนี่ยยังไม่อนุญาตให้เสริมสุขเนี่ยขึ้นราคาขายเป๊ปซี่นะครับแปลว่ากำไรของเสริมสุขที่ได้จากเป๊ปซี่เนี่ยมันเท่ามันลดลงครับเพราะว่าตอนเสริมสุขขายเนี่ยราคาเขา fix ไว้ไม่ให้เพิ่มแต่ว่าค่าหัวเชื้อก็คือต้นทุนที่เสริมสุขต้องรับมามันค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกปีมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาขึ้นนะครับ ทำให้ในปี สองห้าห้าสาม ครับทั้งสองบริษัทเนี้ยก็ถึงจุดแตกหักกันครับเพราะว่าเสริมสุขเนี่ยมีอัตรากำไรเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็คือขายของได้หนึ่งร้อยบาทกำไรแค่สองบาทนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับบวกกับถ้าเกิดเสริมสุขเนี่ยไม่สามารถขึ้นราคาขายได้บริษัทก็อาจจะถึงขั้นขาดทุนได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับหากเรามองในแง่มุมของเสริมสุขเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่าไม่น่าจะแฟร์นักเท่าไหร่นะครับเพราะในเวลานั้นน่ะไทยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศนะครับที่เป๊ปซี่สามารถเอาชนะโค้กได้โดยปัจจัยความสำเร็จนี้นะครับส่วนหนึ่งหรือผมว่าส่วนหลักเลยแหละเกิดจากช่องทางการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่งของแบรนด์เสริมสุขนะครับที่มีเครือข่ายร้านค้าอยู่ในมือเนี่ยเป็นจำนวนมากรวมถึงระบบการขนส่งที่มีประสิทธิภาพพอเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับคณะกรรมการของบริษัทเสริมสุขเนี่ยจึงมีมติให้ทางฝ่ายบริหารเนี่ยทบทวนเงื่อนไขสัญญาที่ทำไว้กับทางเป๊ปซี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งเมื่อฝ่ายเป๊ปซี่รู้ข่าวแล้วนะครับก็เลยรีบจัดตั้งบริษัทสตรา สตราทีจิกเบฟเวอเรจเจสนะครับขึ้นมาเพื่อเสนอซื้อหุ้นเสริมสุขในตลาดหุ้นโดยทางบริษัทสตาร์ผมเรียกสั้นๆนะบริษัทสตาร์เนี่ยเสนอซื้อหุ้นเสริมสุขจากนักลงทุนในตลาดที่ราคา ยี่สิบเก้า บาทฮะซึ่งสูงกว่าราคาในตลาดณขณะนั้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่ปรึกษาทางการเงินอิสระเนี่ยได้ออกมาประเมินมูลค่าที่เหมาะสมของหุ้นเสริมสุขเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทในเวลานั้นนะครับผู้ที่กุมชะตาชีวิตของเสริมสุขก็คือผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ถือหุ้นรวมกันมากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพอนักลงทุนรายย่อยเนี่ยมองว่าราคาที่ทางเป๊ปซี่เสมอเสนอมาเนี่ยมันต่ำกว่าราคาที่ถูกประเมินใช่ไหมครับก็จึงไม่ค่อยมีใครยอมขายหุ้นให้กับกลุ่มเป๊ปซี่นะครับบทสรุปก็คือกลุ่มเป๊ปซี่นะครับณขณะนั้นได้หุ้นมาเพียง ยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านหุ้นคิดเป็นเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งต่ำกว่าเงื่อนไขที่ประกาศไว้ว่าต้องได้หุ้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านหุ้นกลุ่มเป๊ปซี่ก็จึงต้องการยกเลิกข้อเสนอการซื้อหุ้นครั้งนี้ไปนะครับนอกจากกลุ่มเป๊ปซี่แล้วนะครับจะยกเลิกการนำเสนอซื้อหุ้นครั้งนี้แล้วเนี่ยทางกลุ่มตระกูลบุญสุขเองเนี่ยกลับมีหุ้นในมือเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการรับซื้อหุ้นที่ราคา ยี่สิบเก้า บาทจากนักลงทุนรายใหญ่ สาม อันดับของบริษัทนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับหนึ่งก็คือคุณนิติโอสถสถานุเคราะห์นะครับตำนานนักลงทุนในไทยนั่นเองนะครับว่ากันว่าตระกูลโอสถสถานุเคราะห์นะครับแล้วก็ตระกูลบุญสุขเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วและการซื้อหุ้นในครั้งนี้นะครับก็น่าจะทำให้เป็นการเพื่อเพิ่มอำนาจในการควบคุมบริษัทของตระกูลบุญสุขให้ใกล้เคียงเป๊ปซี่นั่นเองนะครับแปลว่ายกแรกเนี่ยตระกูลบุญสุขนะครับอ่าได้ขอความช่วยเหลือจากตระกูลโอสถสถานุเคราะห์นะครับเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การควบคุมบริษัทเสริมสุขนั่นเองนะครับผมการขายหุ้นของคุณนิตินะครับถือว่าต่ำกว่าราคาตลาดไปพอสมควรครับเพราะตั้งแต่มีข่าวการแย่งชิงหุ้นเสริมสุขเนี่ยราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นมาตลอดครับจาก ยี่สิบ บาทสูงขึ้นไปจนถึง สามสิบห้า บาทซึ่งนอกจากสงครามในตลาดหุ้นแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายก็ยังมีคดีฟ้องร้องระหว่างกันด้วยนะครับ ความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับแต่แล้วก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวอีกครั้งครับเมื่อมีข่าวว่ามือที่สามเนี่ยจะเข้ามาแย่งเก็บหุ้นเสริมสุขด้วยนั่นก็คือบริษัท เอส เอส National Logistics นะฮะที่อยู่ดีๆเนี่ยก็ประกาศคำเสนอซื้อหุ้นของเสริมสุขที่ราคาหุ้นละ สี่สิบสอง บาทรวมมูลค่าเสนอซื้ออยู่ที่ ห หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับที่น่าสนใจก็คือเจ้าบริษัท เอส เอส นี้ฮะเพิ่งเริ่มจัดตั้งเพียงไม่กี่วันเท่านั้นก่อนที่จะมาเสนอซื้อหุ้นนะครับรวมมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทเลยนะทำให้เกิดเสียงเล่าลือไปต่างๆนานาครับว่าไอ้บริษัทเนี่ยมันเป็นนอมินีหรือว่าแบบเป็นบริษัทเงาของฝ่ายไหนกันแน่เสริมสุขก็ออกมาปฏิเสธครับว่าตนเนี่ยไม่เกี่ยวข้องไม่กี่วันต่อมาเป๊ปซี่ก็บอกออกมาปฏิเสธเหมือนกันว่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่บริษัทเงาฉันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยก็มีผู้เสนอขายหุ้นให้บริษัท เอส เอส นะครับเป็นสัดส่วน สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทำให้ เอส เอส เนี่ยบริษัทลึกลับแห่งนี้นะครับกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับสองทันทีนะครับสิ่งที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นนะครับก็คือผู้ที่เสนอขายให้หุ้นให้กับ เอส เอส เนี่ยก็คือคุณสมชายบุญสุขแล้วก็ลูกชายของเขานะครับขายแบบหมดล็อตเลยนะฮะไม่เหลือหุ้นในมือเลยแม้แต่หุ้นเดียวตระกูลบุญสุขเนี่ยก็เลยออกจากเกมแย่งหุ้นนี้ไปครับพร้อมกับเงินขายหุ้นในดีลเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาทแปลว่าณตอนนี้นะครับ ตระกูลบุญสุขเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของเลยนะครับเพราะว่าขายหุ้นให้กับ เอส เอส ก็กลายเป็น เอส เอส ปะทะกับ Pepsi นะครับณตอนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าบริษัท เอส เอส เนี่ยค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์ที่ดีครับกับคุณสมชายบุญสุขเป็นอย่างมากครับเพราะคุณสมชายสมชายเนี่ยยังคงได้รับความไว้วางใจครับให้กลับมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารนะครับแล้วก็กรรมการผู้จัดการของบริษัทเสริมสุขต่อไปแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นแล้วก็ตามแปลว่า แปลว่าคุณสมชายเนี่ยนะครับไม่ได้มีหุ้นในบริษัทแล้วแต่ว่ายังคงดำรงตำแหน่งเป็น ซี อี โอ อยู่มันก็เลยเป็นข้อพิสูจน์ว่าบริษัท เอส เอส เนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับคุณสมชายนั่นเองนะครับอ่ามาถึงตรงนี้นะครับก็น่าจะมองเห็นภาพแล้วนะครับว่าบริษัท เอส เอส เนี่ยน่าจะเป็นพันธมิตรของคุณสมชายนั่นแหละฮะซึ่งคุณสมชายเนี่ยอาจจะตั้งใจเชิญกลุ่มทุนรายใหญ่นะครับที่เป็นพันธมิตรของตัวเองเนี่ยเพื่อมาคานอำนาจกับกลุ่มเป๊ปซี่ซึ่งเป็นบริษัทระดับโลกนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าให้คุณสมชายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งบริหารต่อไปด้วยความที่เสริมสุขเนี่ยมีช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่ดีอยู่แล้วทำให้คุณสมชายเนี่ยหาพันธมิตรเข้ามาซื้อหุ้นของบริษัทได้อย่างไม่ยากเย็นนักนั่นเองนะครับในระหว่างนี้นะครับความขัดแย้งเรื่องสัญญาระหว่างเสริมสุขกับเป๊ปซี่ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับเป๊ปซี่เนี่ยทางฝั่งนั้นนะครับก็ยังคอยเก็บหุ้นของเสริมสุขอยู่เงียบๆนะครับโดยพยายามใช้บริษัทนอมินีครับตรงนี้ตรงนี้เขาก็เริ่มคลอดเงาตัวเองออกมาแล้วฮะชื่อว่า เอส บี เค Beverage นะฮะแล้วก็บริษัท Suntory นะฮะยักษ์ใหญ่แห่งวงการเครื่องดื่มญี่ปุ่นเข้ามาซื้อหุ้นของบริษัทเสริมสุขในเวลานั้นนะครับเมื่อรวมหุ้นโดยบริษัทในกลุ่มเป๊ปซี่ทั้งหมดเนี่ยจะมีสิทธิ์ออกเสียงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่พอถึงวันก่อนที่จะเสนอชื่อกรรมการบริหารบริษัทชุดใหม่เนี่ย ให้ผู้ถือหุ้นร่วมพิจารณานะครับผู้ถือหุ้นรายย่อยคนหนึ่งของเสริมสุขครับกลับฟ้องศาลโดยให้มีการตรวจสอบว่าบริษัทซันโทรี่แล้วก็บริษัท เอส บี เค เนี่ยที่ต้องการครอบงำกิจการเนี่ยเขาทำอย่างผิดกฎหมายหรือไม่ศาลนะครับจึงมีคำสั่งระงับสิทธิการเข้าร่วมประชุมครับของทั้งบริษัททั้งสองแห่งที่จะมาซื้อหุ้นนะครับทำให้กลุ่มเป๊ปซี่เนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการนำเสนอชื่อกรรมการบริหารบริษัทชุดใหม่ของเสริมสุขนะครับเมื่อเสริมสุขสามารถรักษาอำนาจได้ในคณะกรรมการบริษัทตัวเองแล้วนะครับอำนาจต่อรองก็เลยกลับมาอยู่ที่ฝ่ายเสริมสุขอีกครั้งนะครับ แปลว่าเป๊ปซี่เนี่ยพยายามจะดึงอีกสองบริษัทเข้ามาซื้อหุ้นเสริมสุขแต่ว่ามีผู้บริหารคนหนึ่งอ่ะฟ้องทำให้ศาลสั่งระงับนะครับทำให้เป๊ปซี่เนี่ยล้มเหลวกับกลยุทธ์ครั้งนี้นะครับคราวนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายเป๊ปซี่เนี่ยจะยอมจะเริ่มยอมลดราคาค่าหัวเชื้อแล้วนะครับพอโดนไปอย่างเงี้ยพร้อมกับยื่นข้อเสนอครับขอซื้อหุ้นทั้งหมดจากบริษัท เอส เอส นะครับที่ถือหุ้นอยู่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกนะครับแต่ถึงตอนนี้นะครับราคาหุ้นเสริมสุขณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องนะครับก็อยู่มาที่ห้าสิบบาทแล้วจากราคาที่กลุ่มเป๊ปซี่เสนอซื้อตอนแรกที่ยี่สิบเก้าบาทนะครับพูดง่ายๆก็คือตอนนี้เป๊ปซี่ต้องจ่ายเงินซื้อหุ้นแพงขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น้อยนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็คิดว่าเรื่องน่าจะจบลงตรงที่ว่าเป๊ปซี่ได้หุ้นเสริมสุขไปครอบครองโดยการยอมซื้อ ในราคานี้ไปแล้วแล้วก็รักษาแชมป์ธุรกิจน้ำอัดลมในไทยต่อไปนะครับแต่พอใกล้จะถึงวันที่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงซื้อราคาหุ้นกันนะครับกลับมีอีกบุคคลหนึ่งครับเป็นบุคคลที่สี่ครับชิงเสนอราคาตัดหน้ากลุ่มเป๊ปซี่ครับบุคคลที่สี่ในเรื่องนี้ก็คือบริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติกฮะเป็นบริษัทในเครือของคุณเจริญศิริวัฒนภักดีครับโดยนำเสนอราคาซื้อที่ห้าสิบแปดบาทต่อหุ้นนะครับและในที่สุดเนี่ย <laughs> เมื่อโดนแบบ <laughs> เมื่อโดนบุคคลที่สองที่สามที่สี่เข้ามาแย่งซื้อส่วนทุนไปเนี่ยบริษัทเป๊ปซี่ก็ยอมยกธงขาวครับยอมแพ้กับสงครามราคาในการแย่งชิงหุ้นหุ้นเสริมสุขนะฮะเพราะกับทำเสียสัญญาขายหุ้นทั้งหมดให้กับกลุ่มไทยเบฟนะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาทเลยเรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยก็มาเฉลยนะครับตรงที่ว่าบริษัท เอส เอส Logistics เนี่ยเป็นผู้ชักชวนให้กลุ่มไทยเบฟเข้ามานำเสนอซื้อราคาหุ้นจากกลุ่มเป๊ปซี่นั่นเองโดยกลุ่มไทยเบฟเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับเสริมสุขมานานแล้วครับเพราะเสริมสุขเนี่ยเป็นผู้กระจายสินค้าของโออิชิให้กับกลุ่มไทยเบฟมาโดยตลอดนั่นเอง ปัจจุบันนะครับณตอนนี้ไทยเบฟก็เลยกลายมาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่งของบริษัทเสริมสุขผ่านบริษัทโซวอเตอร์จำกัดในสัดส่วน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คุณสมชัยบุญสุขเนี่ยก็ยังคงดำรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารของบริษัทเสริมสุขต่อไปครับซึ่งเป็นบริษัทที่ตระกูลเขาเป็นผู้ก่อตั้งนั่นเองครับไม่ว่าวันนี้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนมือไปให้กับกลุ่มไทยเบฟครอบครองแล้วก็ตามนะครับส่วนตลาดน้ำอัดลมในไทยก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเป๊ปซี่ครองส่วนแบ่งตลาดได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โคคาโคล่ามีส่วนแบ่งเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่มาวันนี้ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันส่งผลให้โคคาโคล่าเนี่ยกลายเป็นแชมป์แทนที่เป๊ปซี่นะครับด้วยส่วนแบ่งตลาด ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเป๊ปซี่ก็เหลืออยู่แค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวเสริมสุขเองเนี่ยก็พัฒนาน้ำอัดลมแบรนด์ใหม่ของตัวเองขึ้นมาก็คือ เอสโคล่าที่เรารู้จักนั่นแหละฮะโดยมีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับสามอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีความขัดแย้งระหว่างเสริมสุขกับเป๊ปซี่เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือนอกจากจะมีการเดินเกมในตลาดหุ้นการชิงไหวชิงพริบกันทางกฎหมายแล้วนะครับอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญกว่าไม่แพ้กันก็คือเรื่องของพันธมิตรครับในฝั่ง Pepsi Co เนี่ยถ้าไม่นับบริษัทโมนอมินีที่ตัวเองตั้งขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องสู้ศึกแบบสู้ศึกแบบคนเดียวเลยนะครับแต่ว่าในฝั่งเสริมสุขเนี่ยก็คือมีตระกูลบุญสุขแล้วก็มีพันธมิตรมากมายไม่ว่าจะเป็นตระกูลโอสถสถานุเคราะห์บริษัท เอส เอส แล้วก็กลุ่มไทยเบฟของเจ้าสัวเจริญที่สุดท้ายก็ได้มาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าจากสงครามครั้งนี้นะครับผมคิดว่าทางกลุ่มบุญสุขเขาค่อนข้างได้เปรียบกับ connection ในพื้นที่นะครับเลยทำให้เป็นฝ่ายชนะในการแย่งชิงหุ้นเสริมสุขของจากกลุ่มเป๊ปซี่ไปนะครับทีนี้ลองมาดูในส่วนสินค้าของทั้งสองแบรนด์จากสงครามครั้งนี้นะครับเอสโคล่าเนี่ยในช่วงแรกนะครับเขาก็ทำการตลาดอย่างหนักเลยฮะเพราะว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ใช่ไหมครับแต่ก็มีทุกอย่างที่ครบอยู่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์นี้ทั้งโรงงานช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็องค์ความรู้ของเสริมสุขในสมัยที่เป็น partner กับ PepsiCo นะครับเอสโคล่าเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับในการสร้างสูตรให้ถูกปากคนไทยแล้วก็ทำการตลาดจนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะครับเอสโคล่าเนี่ยแข่งขันโดยใช้ช่องทางการจัดจำหน่ายที่ตัวเองถนัดแล้วก็มีอยู่แล้วครับเช่นตู้แช่ตามร้านอาหารแล้วก็ร้านโชห่วยที่มีมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตู้ทั่วประเทศเลยนะครับ อีกทั้งยังมีพันธมิตรอย่างร้านอาหารในสไตล์บุฟเฟ่ที่มักจะนำตู้กดน้ำอัดลมของ เอส เนี่ยไปตั้งไว้ในร้านครับไปจนถึงร้านอาหารในเครือโออิชิที่เป็นบริษัทในเครือไทยเบฟเช่นเดียวกับบริษัทเสริมสุขนั่นเองนะครับผมกลับมาที่ทางสูตรเป๊ปซี่โคนะครับไม่กี่ปีต่อมาเนี่ยทางเป๊ปซี่ก็ไปจับมือกับกลุ่มซันโทรี่ที่เป็นพันธมิตรจากประเทศญี่ปุ่นนะครับในการตั้งบริษัทร่วมทุนที่มีชื่อว่า Suntory Pepsi Co Beverage Thailand ครับเพื่อดำเนินธุรกิจเครื่องดื่มนอนแอลกอฮอล์ในเมืองไทยครบวงจรตั้งแต่การผลิตจัดจำหน่ายกระจายสินค้ารวมถึงการสร้างแบรนด์แล้วก็การทำการตลาดนั่นเองพูดง่ายๆคือเป๊ปซี่กับซันโทรี่ก็ร่วมทุนกันตั้งอันเนี้ยมาแข่งกับเสริมสุขนั่นแหละฮะ นะครับผมจากการคาดการณ์ของสถาบันวิจัยกรุงศรีนะครับในปีหกสองนะครับตลาดน้ำอัดลมโคลาในไทยมีมูลค่ารวมทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทมีส่วนแบ่งดังนี้ครับโค้กเนี่ยได้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป๊ปซี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอสโคล่า สิบเปอร์เซ็นต์ อื่นๆก็อย่างเช่นบิ๊กโคล่าอีกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่าส่วนแบ่งทางการตลาดของเอสโคล่าเนี่ยนะตอนนี้อาจจะไม่มากนะครับแต่ว่านับเป็นแบรนด์ที่มาทีหลังแล้วก็เข้ามาแย่งส่วนแบ่งจากโค้กแล้วก็เป๊ปซี่ได้นะครับเป็นหลักพันล้านบาทก็ถือว่าทำได้ไม่เลวเลยนะครับ ส่วนเป๊ปซี่เนี่ยที่มีความแข็งแกร่งของแบรนด์อยู่แล้วก็ยังมีส่วนแบ่งในไทยที่ค่อนข้างมากอยู่นะครับแต่ที่ประโยชน์ที่สุดนะครับก็อย่างที่บอกครับต้องเป็นโค้กแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นรองเป๊ปซี่ในสมัยที่เสริมสุขเนี่ยยังผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายอยู่แต่ณวันนี้นะครับโค้กเนี่ยก็ได้กลายเป็นแบรนด์น้ำดำที่มีส่วนแบ่งการตลาดเยอะที่สุดในไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมจากตรงนี้นะครับผมขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงด้วยนะครับจากรายงานประจำปีหกสี่ของบริษัทเสริมสุขนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของทางบริษัทเลยรวมถึงเว็บไซต์ของกรุงศรีแล้วก็เว็บไซต์ลงทุนแมนด้วยนะครับก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของสงครามระหว่างเสริมสุขกับเป๊ปซี่แล้วก็กำเนิดเอสโคล่าในไทยนะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ความรู้น่าจะได้ประวัติศาสตร์รู้เพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองนะครับพบกันใหม่กับ Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ ได้ใหม่นะครับขอบคุณครับผม